สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปที่ ไอโกงเกมนะฮะ โกงเกมอะไรก็ได้ที่มันมีให้ นะฮะ เริ่มแรกเข้าไปใน Google เลยนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนเล็กน้อยเลยนะฮะ ขออภัยนะฮะ แล้วก็พิมพ์ Android อันนี้ฮะ
ลงโฆษณา ผู้ประกอบการพุ่งไปกับสื่อออนไลน์ จนรายได้โฆษณาของสื่อหลักลดลง
เลื่อนลงมาฮะ
จนถึงขั้นบริหารธุรกิจต้องยากลำบาก
เอา Android นี่ฮะ
ต้องลดต้นทุน เช่นการเลิกผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ แต่ยังให้บริการในรูปแบบสื่อดิจิทัล
นี่ฮะเกมฮะ
สิ่งพิมพ์แมกกาซีน แต่ก็มีหลายสื่อ
จะโกงเกมไหนก็ได้นะฮะ
ถึงขั้นต้องปิดตัวลง รวมถึงสื่อดิจิทัลที่บางช่อง
ผมจะกดไปเมนูเกมก่อนนะฮะ
ต้องเผชิญกับการขาดทุนอย่างหนัก ต้องประกาศลดพนักงาน
อะไรขึ้นมาเยอะแยะวะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อมองว่าสื่อดิจิทัลนั้นมีประโยชน์ที่ประชาชนมีความคล่องตัวในการรับรู้ข่าวสาร
ดูฮะมี เกมอะไรเยอะแยะเลยฮะ
สื่อหลักยังคงอยู่ได้ แต่ควรต้องปรับเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
มันก็น่าโหลดนะ
เพื่อดึงประชาชนให้กลับมาสนใจเนื้อหาเพิ่ม
เดี๋ยวผม แนะนำวิธีโหลดหน่อยละกันนะฮะ
จะยังอยู่ต่อไปแต่มันจะขยายแพลตฟอร์มออกไป
เดี๋ยวให้ผมหาเกมได้ก่อน
สื่อออนไลน์มากขึ้น แล้วในขณะเดียวกันก็จะไปสร้างพลังการรับรู้ของประชาชนด้วย
เดี๋ยวไปกันเลยนะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะที่ตัด เกมบ่อยๆ พอผมหาเลือกเกมได้แล้วก็กดไปปุ่มเขียวๆนี่นะฮะ แล้วก็ ถ้ามี3อันกดอันที่2กากบาทออกให้หมด กดกลับนะฮะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็กดอันแรกไอ้ปุ่มสีฟ้าๆเนี่ย กดเข้าไป มาแบบนี้ ตกลง แล้วก็รอรับเกมได้เลย ระหว่างรอ ผมก็จะมาไอ้ นี้ใหม่เลยนะฮะ ผมจะเลือกอันนี้ใหม่เลยฮะ เนื่องจากว่ามันนานเกินไป อายุฮะ เสร็จสิ้น โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ล็อกอิน ผมจะมา เช็คดูดิ The Sim Free Play ฮ่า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  โอเ Welcome to the Sim Free Play. มาหน่อยสิ อยากดูเงินว่าแม่งมันมีจริงไหม ชึบ กดเข้าไป ผมเอาเพศชายนะฮะ ไม่ เราต้องผิวขาวฮะ หมวก เหี้ยอะไรเนี่ย จะไปแห่นาคกันหรือไง เสียงรบกวนอีกแล้ว โอ้โห เสียงรบกวนอะไรจะมานักหนาวะเนี่ย ผมเป็นคนที่เรื่องมากมากเลยนะฮะ พอผมได้ตัวละครเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ เจอปืนเข้าไป ตอนนี้ผมก็สร้างตัวละครเสร็จแล้วนะฮะ ชื่อพี่คุงเกม TS นะฮะ กดโอเคไปเลย เย็ด อาจจะตัดบ่อยหน่อยนะฮะ นะ ตอนตัดเนี่ยผมก็จะตัดอีกแล้วนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากแล้วฮะ ดูจากตังก็รู้ฮะผม นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไม่เชื่อดูเลยตัง โอ้โหแม่งมีเป็นล้านไอ้สลัด ใช้มันจะหมดไหมเนี่ย หมดครับผม ถ้าใช้แบบสิ้นเปลือง โอเค ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย